อ่าพ่อหนุ่มประตูอารมณ์ดี นี่แหละครับทำไมแบบนี้ก็ไม่ใช่นิมานโนดีครับ อ่านี่คือสไตล์ของเขานะฮะ มารอลุ้นรอชมไม่มีพื้นที่สลับผู้แพ้ครับ ชนะอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะได้เข้ารอบชนะได้ถ้วยกลับบ้านไปเลย นะครับเข้ารอบ ได้เข้ารอบสามตอนนี้สี่ทีมสุดท้าย ตอนนี้บอลยังคุกคิกอยู่พอดูกินโอกาสยังไม่ได้อ่านแล้ววันนี้ไปแล้ววัดนี้มาอ้าวเจเจบังหนึ่งจังหวะสองจังหวะ แล้วออกข้างมา อ่าตอนนี้จีทั้งคู่ครับ ต้องเอาอะไรที่สุดยอดออกมาแล้ว ต้องเอาอะไรที่สุดยอดออกมาแล้วไม่สุดยอดไม่ได้ฮะเรื่องนี้ อ่าแล้วครับตอนนี้ พายุกีได้จุดโทษนอกเขตแล้วซาลูนี่ แล้วไปแล้ววัดนี้ไม่อยู่แล้วพอไม่เอาสเต็ปเสียครับ โอ้ยจะไปอยู่แล้วเมื่อสักครู่นี้วันนี้ อ่า พาดุงกีดึงเลยครับเหลี่ยมจัดเลยครับพาดุงกีวันนี้ เออ อ่ากรรมการมองอีกครั้งเดียวใบเหลืองตะกี้แล้วนะ และชิปลูกนี้มาโอ้ยเอาอีกแล้วครับเขามงอีกแล้วครับผู้ชายคนนี้ เออเขาเป็นผู้ชายที่ชอบโหม่งหน้าประตูตัวเองครับ โอ้วาวุ่นนะเวลาเขาโหม่งทีไรวาวุ่นทุกที เอาบอลไปครับบอลไปครับ เอามาแล้วบอลมาฝั่งนี้มาเลยเอาลงเลยแล้วยังไงโอ้โห เอาแล้วยังไงส่งบอลกันแบบนี้ ยังไม่มีอะไร รอลุ้นกันต่อไปชนะ เอาถ้วยกลับบ้านเลยนะ อ่า พ่ายแพ้ เอาเกียรติบัตรไป โอ้แล้วยังไงลูก สกอร์นั้นยังไม่เกิดครับยังคลุกคลิกคลุกคลิกกันอยู่หน้าประตู ยังไม่ไปทางนิมมานรดีหรือผดุงกิจวิทยา ยังอยู่ระหว่างเขาสองคนแล้วลูกนี้ยังไงอ่าออกมานะครับ อ่าแต่ละทีมเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันนะครับก็อยู่ที่ อ่านี่แหละครับกรรมการเขาดูอยู่ครับ อ่าลูกนี้ วัดนี้เอาแล้วตัวจีนมาแล้วแล้วยังไงโอ้โห เอาแล้วออกเข้ามาแล้วพดุงกิจ เอาแล้วนี่มาแล้วนี่มีโอกาสซัดได้โอกาสไหมแล้วลูกนี้ แล้วลูกนี้โอ้โห มาเสดีฟิวอยู่สูงนะ เอาแล้ววาวุ่นแล้วครับกองหลังของผดุงกิจ วาวุ่นแล้วครับ วัยรุ่นวาวุ่นแล้วฮะ แล้วยังไงเอาได้ขึ้นมาวิ่งวิ่งมาวิ่งมาไม่ส่งฮะนี่แล้วรวมแล้ว แล้วลูกนี้แกมแกมเหลี่ยมเป็นไงโอ้โห อ่า ยังไม่มาครับ อ่าบอลออกข้างไป อ่าต้นใหม่กับโฟกัสผู้หญิงนะลูกเลื่อนประตูเข้าไปหน่อย